ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
โหเอ้ยยังไม่ได้กินนะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่พิธีการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เฮ้ดิเฮ้ นี้เราอยู่กันที่จังหวัด เอ้ย อะไรวะนครศรีธรรมราช
โคราช
เขาพายดำอำเภอขนอมค่ะ ดิฉันหมายเลข สิบสี่ นางสาวพรพันธ์สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้าค่ะ เอส เอ็ม เอส เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด พิมพ์ เอส เอ็ม สิบสี่
อีนี่พูดมากออก พูดมาก
คนอื่นไม่ได้คะแนน
โอ้ยตกรอบแต่รอบแรก
ได้ photogenic แน่เลยค่ะ
พูดที่แปลเพศมา
แปลงเพศมา
สบายใจฉัน
สบายใจมาก
อ่ะแล้ว
ไปพี่น้องแล้ว
มีคนสองคน
คนสองคน
ประมวลกันตั้งอีกเลยสามคน
ไปเป็นตัวแทนได้ไหมเป็นตัวแทนพิดาก็ได้
งั้นหนูตัวแทนพี่กวาง
เออ
บางเข
ชี้เจ๊ชี้
ชี้พี่ชอบหน่อยพี่ชอบหน่อย
มือดันมือดันหลัง
เอาดันทำไม
อ่า
ไอที business ไปตะเล็ด ไอที business ไปตะเล็ด
อ้าว
ไปไป business ไปตะเล็ด
ใครคิดว่าเนี่ย
เอาเอากระเป๋าให้ฟัง
ทำทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง business เป็นเป็นตะเล็ด
การเงินไงแกการเงินไง
เจ๊อะเจ๊อะ
การเงิน เอานักวิจัย
การเงินการเงินการเงิน
อ่าฝ่ายบูรณาการเอาบูรณาการไป
ไอ้น้องมาเข้าอีกแล้วเฮ้ยหนูก็มูนะหนูก็มู
เอาพี่อ้อมไม่ใช่เหรอ
ไอ้กินนักวิจัยก่อนดี
ลุงไปไหน
เฮ้ยเร็วเจ๊
เจ๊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 
ไม่ใช่ เลขาก็ไม่ใช่
ถ่ายให้ถ่ายให้ไปไปไป
ถ่ายวิดีโอ
อ๋อถ่ายวิดีโออ่ะถ่ายต่อปะ ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวเต่า อยู่ข้างๆนะ
ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันไม่ต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป